กินไปแล้วเอา
ค่ะ
ไปรวมเลย ไปหมดเลย แล้วก็ไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
ไปล่างเข้าไปในไกลครับเราตะโกนว่า
ไอ้มันมีเสาครับมีเสาว่า เหยียบเสาขึ้นไป
ให้ชมตรง นู้นก็มีที่นั่งเยอะค่ะ มากันหลายๆคนค่ะ
น้องป๋องกับน้องแมงขาแรงครับผม
<laughs> ขาแรง
ทดสอบทวิตเตอร์
ขาแรงค่ะ พี่เปิ้ลค่ะมากันหลายคนนะคะ
ปั่นมาร้านตากับยายค่ะ
ค่ะ วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะ
ให้แบบว่าไม่ได้ก้อนเดียวก็ได้จะแบ่งก้อน
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆค่ะ ทุกคน ไปเมื่อวานนี้ไปบ้านกงกันนะใช่ไหมปู่ แล้วน้ำมียัง
น้ำก็แห้งหน่อย
โอ้ยน้ำพิมพ์เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะอยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา
ไปรวมเลย ไปหมดเลย แล้วก็ไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
ไปล่างเข้าไปในไกลครับเราตะโกนว่า
ค่ะ
ไปรวมเลย ไปหมดเลย แล้วก็ไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
ไปล่างเข้าไปในไกลครับเราตะโกนว่า
บ่อยแล้ว
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ
ให้แบบว่าไม่ได้ก้อนเดียวก็ได้จะแบ่งก้อน
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆค่ะ
ให้แบบว่าไม่ได้ก้อนเดียวก็ได้จะแบ่งก้อน
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆค่ะพิมเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะอยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา ส่วนเพื่อนๆก็นั่งทานกาแฟอยู่ตรงนู้นนะคะ ร้านนี้
เราก็ติ๊กไปเนี่ยบ้านบอก
นี่ก็คือร้าน กาแฟตากับยายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ให้แบบว่าไม่ได้ก้อนเดียวก็ได้จะแบ่งก้อน
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะ
ให้แบบว่าไม่ได้ก้อนเดียวก็ได้จะแบ่งก้อน
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆค่ะ
มันมีเสาครับมีเสาว่า เหยียบเสาขึ้นไป
ให้ชมตรง
ของมันร้ายว่ะ
นู้นก็มีที่นั่งเยอะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี
ออกจะออกที่
บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี
ออกจะออกที่
พี่เปิ้ลค่ะมากันหลายคนนะคะ
ผ่านมาร้านตากับยายค่ะ
ค่ะ
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ
มันมีเสาครับมีเสาว่า เหยียบเสาขึ้นไป
ให้ชมตรง
ของมันร้ายว่ะ
นู้นก็มีที่นั่งเยอะค่ะแห้งน้ำแห้งยังไม่ไปเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
แต่แม่น้ำยังเต็ม
ต้องเป็นยาสูบ
นี่ ภูเก็ตไปซื้อห่อหมกแหละ
ลอยกระทงลอยกระทง
ฮอร์โม ส่วนเพื่อนๆก็นั่งทานกาแฟอยู่ตรงนู้นนะคะ ร้านนี้ ปกซื้อ
ซื้อห่อหมกอ่ะ
ทุกคน ไปเมื่อวานนี้ไปบ้านกงกันนะใช่ไหมปู่ แล้วน้ำมียัง
น้ำก็แห้งหน่อย
อุ้ยน้ำแห้ง มากันหลายๆคนค่ะ
กับน้องแมงขาแรงครับผม
ขาแรง
ทดสอบทวิตเตอร์
ขาแรงกัน
ตีรวมเลย แล้วก็ไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
เข้าไปไกลๆครับเราตะโกน
พิมเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะอยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา ส่วนเพื่อนๆก็นั่งทานกาแฟอยู่ตรงนู้นนะคะ ร้านนี้ ต้นไม้แล้วก็มีพนักงานกวาด ทำความสะอาดนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ่อยแล้ว บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี
ออกจะออกที่
สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพา ปั่นจักรยานมาร้านตายาย
เดี๋ยวก็ติ๊กไปเนี่ยบ้านบอก
นี่ก็คือร้าน
ไม่บอก
กาแฟตากับยายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บ่อยแล้ว
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะ
จริงๆหนาวชื่อห่อหมกอ่ะ
ซื้อ มากันหลายๆคนค่ะ
น้องป๋องกับน้องแมงขาแรงครับผม
ขาแรง
ทดสอบทวิตเตอร์
ขาแรงกัน วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะ
ไอ้มันมีเสาครับมีเสาว่า เหยียบเสาขึ้นไป
ให้ชมตรง นู้นก็มีที่นั่งเยอะค่ะ ซุปเปอร์ค่ะมากันหลายคนนะคะ
ปั่นมาร้านตากับยายค่ะ
ค่ะ
ตีรวมเลย แล้วไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
ไปล่างเข้าไปในไกลครับเราตะโกนว่าเรา
ซุปเปอร์ค่ะมากันหลายคนนะคะ
ปั่นมาร้านตากับยายค่ะ
ค่ะ
ตีรวมเลย แล้วไล่ตีรวมทีละคนเลย
ร้านตากับยาย
ไปล่างเข้าไปในไกลครับเราตะโกนว่าเรา
วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะ เราจะพา เดินชมร้านไปเรื่อยๆนะคะ พิมเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะอยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา เราจะพา เดินชมร้านไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พิมพา ปั่นจักรยานมาร้านตายาย สวัสดีค่ะวันนี้พิมพา ปั่นจักรยานมาร้านตายาย
มันมีของคุณอี้ด้วยมันมีของคุณอี้
บรรยากาศในร้านค่ะร่มรื่นมากค่ะ
จริงๆหนาวชื่อห่อหมกอ่ะ
ซื้อ พิมเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะ อยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ ต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี
แล้วก็ติ๊กไปเนี่ยป้ายบอก
นี่ก็คือร้าน
ไม่บอก
กาแฟตากับยายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ปู่กิจค่ะ บางค่ะซื้อ
มีหนาวซื้อห่อหมกอ่ะ
บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ ต้นไม้เต็มเลย บรรยากาศดีดี มากันหลายๆคนค่ะ
น้องป๋องกับน้องแมงขาแรงครับผม
ขาแรง
ทดสอบทวิตเตอร์
ขาแรงกันเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะ อยู่แถวลำโพนะคะ แต่เพื่อนเข้ามา เดี๋ยวจะพา เดินชมร้านไปเรื่อยๆนะคะ